สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแป้งแซบซับค่ะ อิหลาพาหล่อนะคะ วันนี้นะคะ แป้งนะคะ จะพาเพื่อนๆไปแพ็คกระเป๋าไป ทาดา อเมริกา วู้ตื่นเต้นไหมคะ ไปดูกันว่านะคะ วันนี้นะคะ แป้งจะแพ็คอะไรบ้างนะคะ อะไรที่ไม่ควรแพ็คเดี๋ยวเราจะมาบอกกันวันนี้ แล้วก็เอกสารเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่เราจะแพ็คกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆกระเป๋าของแป้งนะคะ ก็จะมีสามใบนะจ๊ะ ใบสีดำนะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่เอาไว้โหลดใต้เครื่อง ส่วนใบสีน้ำเงินนะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่เราลากไปด้วยนะคะ ถือลากขึ้นเครื่องด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้นะคะ อุ๊บ สำคัญมาก เราจะไปดูว่ากับในนี้นะคะ เราจะแพ็คอะไรไปบ้างนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ไปดูกันเลย เราจะเริ่มจากเสื้อผ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อกันหนาวเนาะ เอา ไว้ใส่เวลาที่ เราไปเปลี่ยนเครื่องเนาะ แล้วก็เผื่ออากาศหนาวเอาไว้เปลี่ยน อาจจะได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนบ้างนะคะ แล้วก็ผ้าผ้าพันคอนะคะ จะเป็นแบบนี้ พันคอได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผ้าห่มได้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ผ้าขนหนูเอาไว้ล้างหน้านะคะ แล้วก็นี่ถุงเท้ายาว เพราะว่าเราไปเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพราะว่าเดือนกุมภามันก็หนาวเนาะ เราก็เลยต้องเอาถุงเท้ายาวไปด้วย แล้วก็ไม่อยาก ไม่อยากไม่เปลี่ยนถุงเท้าเนาะ กลัวเท้าเหม็นนะจ๊ะ <laughs> จ้า แล้วก็มีหมวกค่ะ เอาไว้ใส่เวลาถึงนู่นนะคะ ค่ะ แล้วก็มีนี่ ที่ใส่ นอนนะคะนี่ ตัวนี้ได้มาจากเท็กซัสนะคะ แล้วก็นี่ แล้วก็ เอาไว้ใส่ตรงนี้ ค่ะ จะได้ไม่ ไม่แบบ เต็มกระเป๋าเกินไปนะคะ เสื้อผ้าเสร็จแล้วเนาะ ไปดูกันว่าเราแพ็คอะไรบ้างนะคะ พวกยาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เครื่องใช้นะคะที่จำเป็นนะจ๊ะ ค่ะ ไปที่ยากันก่อนนะคะ ว่าแป้งเอายาอะไรไปบ้างเนาะ เดี๋ยวขอเปิดให้ดูนะว่าเอายาอะไรไปบ้าง นี่นะจ๊ะ เอายาพวกสามัญประจำบ้านเนาะ ตัวนี้จะเป็นยาท้องร่วงนะคะ แก้ท้องร่วง เพราะว่าเราเป็นคนท้องไส้ไม่ค่อยดีเนาะ เอาไปเผื่อไว้จ้ะ แล้วก็แก้ท้องอืดนะคะ อีโน แล้วก็เกลือแร่ เผื่อว่าเราอะท้องเสียไง แล้วก็ยาแก้ไข้ อืม แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นยาแก้เจ็บคอ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะ เผื่อปวดเมื่อยปวดอะไรนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแมส จะสังเกตเห็นว่านี่นะคะ จะบอกว่านี่ จะสังเกตเห็นว่านะคะ ยาของเรานะคะ จะมีเขียนภาษาอังกฤษบอกด้วยนะคะว่าตัวยานี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ นี่น่าจะส่วนประกอบของยาเป็นภาษาอังกฤษ ทำไมถึงบอกอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าในกรณีของน้องคนหนึ่งนะคะ ที่เดินทางไปสหรัฐอเมริกา พอดีไปอ่านข่าวมาเนาะ น้องคนนั้นนะคะ ก็แพ็คฟ้าทลายโจร แล้วทีนี้โดนตม.เรียกนะคะ ไม่รู้ว่ากรณีนี้น้องจะโดนอะไรนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อ่านเยอะนะคะ ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเขามีฟ้าทลายโจรแต่ว่าไม่มีส่วนประกอบที่เป็นภาษาอังกฤษเขียนไว้ในยานะคะ ตัวนี้จำเป็นมากเลยนะคะ ถ้าใครจะแพ็คยาต้องมีภาษาอังกฤษประกอบด้วยนะคะจ้ะไปต่อกันว่าของใช้ของแป้งนะคะ แพ็คอะไรบ้างจ้า นี่นะคะของใช้ ต้องขอโทษด้วยที่แพ็คเป็นพลาสติกนะคะ เพราะว่าในกรณีที่เขาอาจจะเรียกเราไปตรวจ แล้วเขาบอกว่าจะได้โชว์ให้เขาดูว่าปริมาณของเหลวอะค่ะมีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราถึงแพ็คเป็นใสๆ มันจะได้ง่ายต่อการเรียกตรวจนั่นเองนะจ๊ะ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ที่ทาจักแร้นะคะ แล้วก็ทิชชู่เปียกนะคะ แล้วก็ทิชชู่แห้ง แล้วก็แอลกอฮอล์นั่นแหละ ยาสีฟัน แล้วก็ยาบ้วนปาก ครีมทามือจำเป็นมาก เพราะว่าอากาศบนเครื่องมันแบบทำให้ผิวแห้งค่ะ แล้วก็ลิปสติกทาปากนะคะ แล้วก็ครีมทาหน้า ครีมกันแดด แล้วก็ไหมขัดฟันค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ เสร็จแล้วมาต่อกันที่ของกิน ของที่ขาดไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ ไม่มีความอดทนในความหิวนะคะ ถ้าหิวแล้วก็ต้องกินนะคะ แล้วก็เราไม่ค่อยชอบอาหารบนเครื่องเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าอาหารบนเครื่องนั้นจะถูกปากหรือเปล่านะคะ แล้วก็เวลาที่ไปเปลี่ยนเครื่องนะคะ เราไม่รู้ว่าจะเป็นตอนเย็นหรือว่าตอนดึกนะคะ บางช็อปเขาอาจจะยังไม่เปิดนะ ในสนามบินเราก็อาจจะต้องแพ็คของกินไปเยอะหน่อยนะคะ เผื่อไว้นะคะ เผื่อหิว <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นพวกนม พวกของกิน แล้วก็ผลไม้ แล้วก็มีอีกนะ อย่าว่าไป เป็นแพ็คนะคะ นี่ พวก snack bar นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยให้เราอิ่มท้อง แล้วก็ ถั่วนะจ๊ะ แล้วก็ของหวานเล็กๆน้อยๆ snack bar อีกแล้ว ค่ะ ของกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็น พวก หนังสือ เราก็จะเอาหนังสือตัวนี้ไปด้วยเผื่อไปอ่านนะคะ เพราะว่า flight มันอาจจะ ยาวนาน อาจจะเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินอื่นด้วยนะคะ เขาไม่มี flight ตรงเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็น ไดอารี่เอาไว้เขียนนะคะ เพราะว่า เรา จะต้องเขียน บทความนะคะ เพราะว่าเราก็ บอกไปแล้วนะ มีบล็อกไปติดตามนะจ๊ะ อยากเล่า Blockdit แล้วก็เอกสารนะคะ ตรวจโควิดนั่นนู่นนี่นั่นก็มีนี่ค่ะ พาสปอร์ตอย่าลืมเด้อ เราก็จะมี ตัวนี้นะคะจะเป็น วัคซีนนะคะสำหรับคนที่ ไปสหรัฐด้วยวีซ่านักเรียน วีซ่าถาวร วีซ่าทำงาน วีซ่าระยะยาวนะคะ มีอันนี้นะคะ เพราะว่าสถานทูตเขา request มานะคะ วีซ่าท่องเที่ยวเราไม่แน่ใจว่าต้องมีหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็น นี่จ้า สมุดเหลืองนะคะ ตัวนี้ก็ วัคซีนพาสปอร์ตต้องมี โอเคค่ะ เรียบร้อยนั่นแหละค่ะที่เราแพ็คจ้า ต่อไปก็เป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็จะเป็น iPad แล้วก็คอมพิวเตอร์นี่ เราก็จะเอาใส่ไปในนี้นะจ๊ะ เราก็บอกไปแล้วนะคะ อะไรที่แป้งแพ็คไป แล้วก็ อะไรที่ไม่ควรแพ็คไปเรามาดูกันเลยจ้ะ บอกไปแล้วนะคะว่ายาควรมีฉลากที่เป็นภาษาอังกฤษประกอบ ส่วนพวกของกินอาหารแห้งอะไรประมาณเนี้ยก็ควรที่จะมีภาษาอังกฤษประกอบด้วยนะคะ เหมือนกัน พวกของสดพวกเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ควรแพ็คนะคะ หรืออืมอะไรที่แปลกๆนะคะ อย่างเช่น พวกพืชบางอย่างนะคะ อาจจะเอาเข้าไปไม่ได้ เราไม่แน่ใจนะคะ แป้งก็เลยหลีกเลี่ยง โดยการที่ไม่แพ็คของสดที่มันเป็นอะไรที่ที่เขาจะห้ามอะค่ะ แต่เราเอาส้มไปด้วยนะคะ เรากินเรากินบนเครื่องหรือว่ากินระหว่างทางนะคะ ค่ะ เพราะว่าที่นั่นก็บอกไปแล้ว ตม.เข้มงวดมาก ไม่อยากโดนเรียกเข้าห้องเย็นนะคะ ไม่อยากมีปัญหา ก็เลยไม่แพ็คดีกว่านะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากประสบการณ์ตรงของเราเอง ก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าเนาะ เราโดนตม.เรียกตรวจ <laughs> เขาบอกอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าให้เปิดเครื่อง เขาก็เช็คไฟล์ทุกอย่างในเครื่องเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเขาเขาไม่รู้ว่าใครเข้าไปในประเทศเขานะคะ เราก็มีเจตนาที่บริสุทธิ์เราก็เออตรวจเลยค่ะ เชิญตรวจเลย เราไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะคะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แป้งทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามว่าไปที่อเมริกาจะไปทำอะไรบ้าง จะพาเพื่อนๆไปกิน ไปเที่ยว ไปทำอาหาร แล้วก็ชีวิตที่นู่นจะเป็นยังไง สนุกแค่ไหนนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะจ๊ะ จะได้ติดตาม จะได้ดูกระดิ่ง จะได้ติ๊ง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 แล้วก็จะได้ดูเป็นคนแรกๆ วันนี้นะคะ ก็ขอลากันไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะเราเป็นห่วง สวัสดีค่ะ